สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซน Comments นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะนำเสนอเกี่ยวกับ Comments ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลต่างชาตินะครับที่เขาเนี่ยชื่นชมทีมชาติไทยนะฮะหลังจากทีมชาติไทยเนี่ยเอาชนะเซอร์เบีย 3-2 เซตนะครับในการแข่งขันเนชั่นลีก 2022 นะฮะต้องบอกว่าแมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์ที่เราเนี่ยสามารถโค่นอดีตแชมป์โลกได้นะฮะ ก็เป็นสิ่งที่น่าดีใจสำหรับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะในแมตช์นี้เนี่ยก็เป็นแมตช์ที่กดดันแล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยก็หวังที่จะชนะนะฮะมีหลังเกมเนี่ยก็มีน้ำตากันหลายๆคนนะที่บอกว่าร้องไห้ดีใจมากที่สามารถเอาชนะในแมตช์นี้นะฮะแมตช์นี้เนี่ยต้องบอกว่าผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดเนี่ยได้แก่ พิมพิชยาก๊กรัมย์นะฮะหรือว่าน้องบีมนะทำไป 31 แต้มนะครับแล้วก็รองลงมาเนี่ยก็เป็นชัชชุอรโมกศรีนะฮะที่ทำไป 26 แต้มนะครับแล้วก็ อัชราพรคงยศเนี่ยก็ทำไป 17 แต้มนะครับผมก็ถือว่าเป็นทีม ผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดของทีมชาติไทยนะฮะก็คลิปนี้เนี่ยแอดมินก็นำ Comments ของแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติมาให้แฟนแฟนโซน Comments ได้รับชมนะครับว่าเขาคิดเห็นอย่างไรเขาชื่นชม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอย่างไรบ้างนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโดย Comments แรกของแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติเนี่ยเขาบอกว่า What a game ทีมชาติไทยสุดยอดมากๆ Comments ต่อมานะครับการต่อสู้ของทีมชาติไทยมันช่างสุดยอดมากๆ Comments ต่อมานะครับยินดีด้วยกับทีมชาติไทยพวกเธอตัวเล็กแต่ใจพวกเธอแข็งแกร่งมากๆ Comments ต่อมานะครับทีมไทยบล็อกเก่งมากๆจังหวะป้องกันทำได้ดีในหลายๆจังหวะ Comments ต่อมานะครับพิมพิชยาเธอเก่งมากในแมตช์นี้ตบได้คมมากๆ Comments ต่อมานะครับทีมไทยช่วยกันได้ดีมากๆเลยฉันเห็นถึงพลังแห่งความสามัคคีจากพวกเขา Comments ต่อมานะครับยินดีด้วยไทยแลนด์พวกคุณสุดยอดมากๆ Comments ต่อมานะครับไทยมีจังหวะป้องกันที่ดีมากในแมตช์นี้ Comments ต่อมานะครับวันนี้บล็อกของไทยทำงานได้ดีมาก Comments ต่อมานะครับวันนี้ชัชชุอรบล็อกได้แต้มหลายลูกเลย ขอชื่นชมเธอ Comments ต่อมานะครับผมวันนี้บอลเร็วของไทยก็ทำได้ดีจริงๆ Comments ต่อมานะครับผู้เล่นยุคใหม่ของไทยกำลังจะเขียนประวัติศาสตร์แล้ว Comments ต่อมานะครับวันนี้ไทยแลนด์คมดุดันกว่าเซอร์เบียมาก Comments ต่อมานะครับผู้เล่นทีมไทยร้องไห้กันเลยหลังจบเกมพวกเขาคงดีใจมากๆ Comments ต่อมานะครับ passion มาเต็มจริงๆสำหรับทีมไทยแลนด์ Comments ต่อมานะครับพวกเธอถึงตัวจะไม่สูงมากแต่พวกเขาคล่องตัวและรวดเร็วจริงๆ Comments ต่อมานะครับยินดีด้วยไทยแลนด์เป็นเกมที่น่าอัศจรรย์สำหรับพวกเธอที่ทุกคน Comments ต่อมานะครับผม เป็นเกมที่สร้างความทรงจำให้กับทีมชาติไทยจริงๆ Comments ต่อมานะครับฉันเห็นอัชราพรโดนเสิร์ฟจี้ จนเธอเสียศูนย์ไปเหมือนกันฉันขอเป็นกำลังใจให้เธอนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับทีมไทยเก่งมากๆเป็นหน้าตาให้อาเซียนของเราจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมานะครับเกมรับไทยดีมากๆบวกกับการตีบอลที่คมมากในแมตช์นี้ และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับผมเขาบอกว่าฉันจะขอเป็นแฟนคลับทีมชาติไทยชุดนี้เพราะพวกเธอสู้ได้สุดยอดมากๆและนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติที่มินเนี่ยไปหามาได้นะครับผมก็ต้องบอกว่าเขานี่ก็ชื่นชมสาวไทยกันอย่างมากมายเลยนะครับก็สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยจะลงสนามนัดที่ 3 พบกับทีมชาติเบลเยียมในวันที่ 4 มิถุนายนนะครับเวลา 17.00 น.หรือว่า 5 โมงเย็นนะฮะก็รอตามเชียร์ได้ทางช่องวันช่อง GMM ก็เดี๋ยวรอติดตามกันไปนะครับผมก็นั่นแหละครับผมใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้แล้วก็ใครอยากให้แอดมินหาคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์มาได้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ